สวัสดีครับผมจากร้าน โอซี มิวสิค นะครับเรามาดูตัวนี้กันนะครับ Crafter นะครับ รุ่นยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับ STG 22 นะครับ ตัวนี้ EQ นะครับ LR Back EQ ยอดนิยมนะครับสำหรับ Crafter เลยนะครับให้เสียงดีมากต้องบอกจริงๆว่าพอจับแล้ว เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผมว่า EQ รุ่นนี้ให้เสียงดีจริงๆยอมรับในเรื่องนี้นะครับว่าให้เสียงดีจริงๆว่า ได้ เนี่ยลองเล่นแล้วรู้สึกว่า นี่คือในเรื่องของภาคไฟฟ้านะครับเรา ว่ากันในเรื่องภาคไฟฟ้าก่อนว่าเขาให้เสียงดีจริงๆยอมรับแต่ส่วนจุดอ่อนนี่ก็มีเหมือนกันนะครับในรุ่นนี้นะครับ EQ รุ่นนี้นะครับ ส่วน Crafter นะครับก็ตัวไม้ตัวสเปคไม้ spruce นะครับ Top spruce เรื่องสเปคไม้เรื่องอะไรเนี่ยนะครับผมจะข้ามไปแล้วกันนะครับเพราะว่าไปเปิดดูกันได้นะครับรุ่นนี้สเปคไม้อะไรอะไรคอเมฟคอมอกอนีอะไรเงี้ยเปิดดูกันได้นะครับ rosewood เพราะว่าชื่อมันเหมือนกันหมดแหละครับ นะครับผมจะเน้นในเรื่องของ เสียงของเขามากกว่านะครับ นะครับนี่คือของ Crafter นะครับ Crafter อีกหนึ่งตัวฝากไว้นะครับจากร้าน โอซี มิวสิค สนใจเข้ามาทดลองได้เลยนะครับจะทดลองจะขอลองกีตาร์บอกได้เลยนะครับทางร้านยินดีให้ลองนะครับ หรือจะเข้าชมเสียงเข้าชมเว็บเพจได้นะครับที่เพจร้าน โอซี มิวสิค นะครับใน Facebook ก็มีนะครับ Facebook ร้าน โอซี มิวสิค เพจร้านแล้วก็ในช่อง YouTube ก็มีนะครับ โอซี มิวสิค นะครับสนใจแวะดูได้ทั้ง3ช่องทางเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้มีอะไรดีๆได้มาแนะนำสำหรับ Crafter นะครับจุดอ่อนที่ผมเคยบอกหลายๆคนเอาไว้นะครับ ตอนเนี้ยผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ใครอยากรู้ก็ว่ามันคือจุดอ่อนอะไรแล้วทำไมผมถึงบอกว่าทั้งที่มันเป็นจุดอ่อน แต่ผมบอกว่าตอนเนี้ยผมเริ่มคิดว่ามันดี นะครับใครอยากรู้ก็ลองทักมาถามได้นะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณครับ จากตัวนี้ Crafter GT STG 2อ้อราคา 18,000 บาทนะครับตัวนี้พิเศษให้นะครับเพราะว่า ผมได้มา ตัวเดียวแล้วก็หมดแล้วนะครับไม่ทัน นะครับก็ได้มาตัวเดียวเป็นราคาพิเศษก็จัดพิเศษให้กับลูกค้าไปเลยแล้วกันนะครับ 18,000 บาททั้งที่ปกติแล้วมันต้องราคา19 นิดๆ9 กว่าๆ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ